สวัสดีครับวันนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราทีมงานหน่วยกู้ชีพหนองสนิทนะครับ พร้อมเพจหนองสิทธิ์พึ่งได้ครับ กับภารกิจ ผู้ป่วยฉุกเฉินหญิงหนึ่งรายครับ ที่บ้านสำโรงน้อยนะครับ เคสที่4ครับของวันนี้เคสที่4ของวันนี้ที่บ้านสำโรงน้อยครับผม ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านแล้วครับผม เรียกว่าหม้อหอยแน่นอนแหละ
แกก็เคยกินอยู่
ฮะ
แกก็เคยกินอยู่
มันน่าจะคาวหรือเปล่าหรือว่าตัวนั้นหรือเปล่าพวกไม่เอาตาออกไม่หมดหรือเปล่า เดี๋ยวนี่เป็นเคสของผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับเป็นเคสกรณีที่กินหอยนะหอยอะไรครับหอยเชอรี่บ่หรือหอยเชอรี่
เก็บเมื่อยบ่
เดี๋ยวญาติเตรียมถุงให้ผมหน่อย
ใส่น้ำเกลือก็หายเนาะ
ไปเลย
พี่ ได้รับไปคนป่วย
นะครับผม นำผู้หญิงฉุกเฉินหนึ่งรายนะครับ กำลังนำส่งที่โรงพยาบาล จอมพระนะครับกำลัง ครับวันนี้ก็ เราก็รับผู้ ป่วยฉุกเฉินหญิงฮะ หนึ่งรายที่ไปส่งโรงพยาบาลจอมพระในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็รอรับกลับตอนนี้ก็มาส่งที่บ้านสโรงน้อยนะครับผม เป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นปะ ก็ให้เขาเนี่ยเขายากที่ไหนมากกว่าล่ะ โอเค เดี๋ยวกันผสมน้ำใส่ยาแก้แล้วกินแทนน้ำไปเลย เพราะว่าคนเรามันอาเจียนมันเสียแรงเยอะนี่ เรามาถึงบ้านแล้วนะครับผม ยก1 2 3 ยังว่าคะแนนประตูกวางกันยังวะเออประตูนี่กวางนี่ดี แล้วก็ กินหญ้า แล้วก็เอาน้ำเอาเกลือแร่ผสมน้ำให้เรากินแทนน้ำไปเลยครับมันจะได้ฟื้นได้เร็ว โอเคปะ